เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
สวัสดีครับเรื่องนี้ต้องคุยครับมาเจอกันในช่วงก่อนนอนที่ดูบอลกับแนทเหมือนเช่นเดิมนะครับก็ขออนุญาตมาดึกสักนิดนึงนะครับเพราะว่า วันนี้ลงคลิป แรกก็คือคลิปข่าวสายไปหน่อยนะครับก็เลย มาในช่วง ดึกๆนะครับก็คิดซะว่าเป็นคลิปก่อนนอนก็แล้วกันสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามากันแล้วฝากเป็นกำลังใจกับเจ้าของช่องนิดนึงนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้สักคนละหนึ่งครั้งกดครั้งเดียวพอนะครับจะเป็นพระคุณ อย่างสูงแล้วก็จะเป็นกำลังใจกับเจ้าของช่องอย่างมากเลยวันนี้ประเด็นที่เราจะมาคุยกันก็คือบทความของสตีเฟน เรลสันครับผู้สื่อข่าวน้ำดีจาก Manchester Evening News เขาให้คะแนนนักเตะของแมนยูไนเต็ดหลังจากผ่านไปแล้ว สิบเอ็ด เกมนะครับนับเฉพาะเกมในลีกเนาะโดยที่มีคนหนึ่งได้ สาม คะแนนจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครคือคนคนนั้น นะครับแต่เอาเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวไปไล่เรียงตามที่ เรลสันเขาพยายามวิเคราะห์แล้วก็ให้คะแนนมาเลยดีกว่า คนแรกนะครับ เซเนอร์ ลอมเมนส์ครับเรลสันให้ เจ็ด คะแนน เขาบอกว่าลอมเมนส์เนี่ย ไม่ได้มี ความกดดันที่จะต้องดีเท่าคนเก่า เพราะว่าคนเก่าอย่างที่ทราบกันนะก็ต่ำกว่ามาตรฐานมากนะครับย่ำแย่เลยทั้งโอนาน่าแล้วก็บายินดี นะครับแต่ว่าถึงกระนั้น นะครับลาเมนส์ก็โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับที่เจอกับซันเดอร์แลนด์เก็บคลีนชีทได้แล้วก็ทำได้ดีเช่นกันในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะครับแล้วก็เล่นดีจนแฟนๆส่งเสียงเชียร์ในสนามแล้วก็ ร้องเพลงให้กำลังใจว่าคุณคือชไมเคิลปลอมตัวมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยเซนเนอร์ลอมเมนส์เป็นขวัญใจแฟนๆในโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็แฟนปีศาจแดงทั่วโลกไปเรียบร้อยแล้ว เจ็ด คะแนนสำหรับเรลสันนะครับที่ให้กับเซนเนอร์ลอมเมนส์ครับเอาชายบายินดีนะครับเขาให้ ห้า คะแนนครับ ซึ่งฝั่งของ เรลสันก็บอกว่าคือจริงๆบายินดีมีโอกาสแล้วนะครับที่ ได้เป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ได้ชิงมือหนึ่งนะหลังจากที่ทางอโมริมไม่ใช้โอนาน่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็มาเสียประตูในเกมเจอกับอาร์เซนอลไม่ว่าพวกเราแฟนบอลจะมองว่าเป็นความผิดพลาดของบายินดี หรือว่าการที่ผู้ตัดสินไม่ได้ปกป้องนะครับแล้วก็มาพลาดอีกในเกมเจอกับเบอร์ลี่นะครับมีเซฟในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแต่ก็ไม่ไหวเกมนั้นลูกทีมของอโมริมเล่นแย่ด้วยนะครับแล้วก็เสียไปสามประตูนะครับหลังจากนั้นก็เป็นเกมของโซโนลอมเมนทั้งหมดแล้วก็ไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดต่อกันแต่ว่า ก็ไม่ได้มีอะไรน่าประทับใจในมุมของ เรลสันนะครับและเรลสันก็ให้ไป ห้า คะแนน ต่อไปคือลุคชอครับลุคชอเนี่ยเรลสันให้ เจ็ด คะแนนนะครับ ฝั่งของเรลสันบอกว่าชอเนี่ย ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายแล้วก็เป็นตัวหลักตลอด แม้ว่าจะโชว์ฟอร์มไม่ดีในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับแต่ว่ากลับมาทำผลงานได้ดีในเกมเจอกับเชลซีแล้วก็มีส่วน กับประตูด้วยนะครับ อาจจะมีบางนัดที่ฟอร์มหลุดไปบ้างแต่ว่าหลังจากที่แพ้ซิตี้แล้วเนี่ย ลุคชอก็เป็นตัวหลักในแผนนะครับขึ้นมาช่วย pressing แดนบนแล้วก็จ่ายบอลจากแนวลึกได้ดีนะครับทาง เรลสันให้ เจ็ด คะแนน แฮร์รี่แม็กควายก็เป็นอีกคนนะครับที่ได้ เจ็ด คะแนนนะครับอาจจะเป็นตัวสำรองในช่วงต้นซีซั่นนะครับแต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแม็กควาย ทำผลงานได้ดีนะครับทำผลงานได้ดีในเกมหลังจากนั้นนะครับเกมเจอกับเชลซีนะก็ แม้ว่าจังหวะนั้นลุคชอจะเป็นกระโดดไปโหม่งแต่ว่าสุดท้ายบอลไปโดน แม็กควายแล้วก็ไปเข้าทางคาเซมิโร่นะครับในเกมเจอกับเชลซีแล้วก็ทำให้เขาได้แอสซิสต์แล้วก็อย่างที่ทราบกันนะครับโหม่งประตูใส่ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ทำให้ชนะที่แอนฟิลด์เป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปีครับฉะนั้นก็ กลายเป็นนักเตะที่แฟนแมนยูไนเต็ดรักกันอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็ได้ เจ็ด คะแนนสำหรับแฮร์รี่แม็กควายคงไม่ต้องอธิบาย กันมากมายนะครับกับนักเตะที่กลับมาเอาชนะใจแฟนบอลได้อีกครั้งหนึ่ง มาไทสลิกได้คะแนนเยอะเลยนะครับเรลสันให้ แปด คะแนนนะเขาบอกว่าเดลิกเนี่ย พัฒนาเยอะมากๆนะครับในซีซั่นนี้นะครับแล้วก็เป็น นักเตะที่แสดงให้เห็นนะครับว่า ถ้าจะมีสักคนบอกว่าเดลิกคือหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่น่าจับตามองที่สุดของยุโรปคนหนึ่ง นะครับก็ไม่มีใครปฏิเสธได้ในซีซั่นนี้นะครับเพราะว่าก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมาโดยตลอดนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังคงเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ด คนเดียวนะครับที่ลงสนามทุกนาทีในพรีเมียร์ลีก จากเดิมที่แฟนๆอาจจะกังวลกันว่าเอ้ยเป็นกองหลังจอมเจ็บเจ็บง่ายกระดูกยุงหรือเปล่าแต่ว่า มาตาสลิกยกระดับความฟิตได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้บาดเจ็บเลยด้วยนะครับในซีซั่นนี้นะครับโดยที่ ตัวของเดลิกเองก็บอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาดีขึ้นนะครับไม่ได้มีแต่เพียงแค่เรื่องของสภาพร่างกายเท่านั้นนะครับแต่ว่ามีเรื่องของสภาพจิตใจด้วย เลนี่โยโร่ครับได้หกคะแนนเมื่อกี้ผมบอกแล้วเนาะว่าเดลิกได้แปดนะครับโยโร่หกคะแนนนะครับ ลงสนามไปเจ็ดเกมในฐานะตัวจริงซีซั่นนี้นะครับแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปห้าเกมด้วยกัน นะฮะเพราะว่าอาโมริมก็ต้องการที่จะเก็บ โยโร่ไว้นะครับคือเขามองว่าโยโร่เป็นดาวรุ่ง ถ้าจะให้โหมเล่นตลอดเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสภาพร่างกาย นะครับอาจจะเป็น ช่วงแรกของซีซั่นที่โยโร่มีประตูบ้างนะครับแต่ว่าอันนี้โดยรวมต้องว่าตามตรง ยังไม่ใช่ทุกนัดนะครับที่โยโร่โชว์ฟอร์มได้ดี นะครับก็อาจจะมีช่วงหลังๆที่ดู drop ไปบ้างนะครับก็หกคะแนนสำหรับโยโร่ในมุมของเรลสตัน โล่น้องรักเนี่ยเขาไม่ได้ กดคะแนนเยอะเขาให้ห้า นะครับ เขาบอกว่าเรื่องของดาโลมีที่ดีแล้วก็ที่แย่นะครับในมุมของเรลสตันนะ เขาบอกว่า ดาโลเนี่ยต้องไปเล่นวิงแบ็กฝั่งซ้ายแล้วก็รู้สึกเล่นไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่คือเหมือนเล่นไม่ค่อยถนัด นะครับเขาเหมาะกับทางฝั่งขวามากกว่า นะครับแล้วก็เจอกับฝั่งสเปอร์ก็โดน drop ไปนะครับซึ่งห้าคะแนนก็ประมาณนี้แหละโล่อะสี่ ห้านะครับ ก็ผมไม่พูดต่อแล้วเนอะพูดเยอะแล้วโล่นะครับ แพทริกดอกูห้าเหมือนกัน นะครับในมุมของเรลสตัน เขาบอกว่าดอกูในช่วง pre-season เนี่ยดูโอเคนะ แล้วก็เริ่มฤดูกาลด้วยความมั่นใจนะครับแต่ว่าพอเปิดซีซั่นมากลายเป็นว่า ฟอร์มไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับแล้วก็ไม่มีความสม่ำเสมอ โอเคอาจจะมีความขยันอาจจะวิ่งไล่สกัดบอลนะครับแล้วก็ถ้าเอา stat อย่างเดียวกลายเป็นนักเตะที่ดวลชนะเยอะที่สุดบ้างละนะครับกลายเป็นนักเตะที่แย่งบอลได้ดีบ้างละแต่ว่า คือพอเราดูด้วยตาเนื้อมันขัดไง นะครับฉะนั้นสุดท้ายปัญหาของดอกูก็อยู่ที่เรื่องของการลำเลียงบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย นะครับแล้วก็ในช่วงที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยชนะสามเกมติดต่อกันในช่วงเดือนตุลาคมนะครับดอกูไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะห้าคะแนนนะครับ นูแซมมาสรวีลงเล่นแค่สองร้อย นาทีนะครับ ในการลงเล่นห้านัดเพราะว่ามีปัญหาสภาพร่างกายเล่นกับสเปอร์ได้ดีนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ก็คือวันเสาร์ที่แล้ว นะครับแล้วก็สุดท้าย ตัวเขาถูกถอดออกไปนะครับก่อนเกมจะจบ เรลสันให้หกคะแนนครับคือจริงๆก็ ทราบในเรื่องของข้อจำกัดของมาสวีอยู่แล้วแล้วก็ทราบถึงคลาสบอลของมาสวีอยู่แล้วด้วยแต่ว่าด้วยความที่ สภาพร่างกายของมาสวีก็ประมาณนี้นะครับใช้แบบสมบุกสมบันเยอะไม่ได้นะก็ คะแนนก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับหกคะแนน นะครับเอเดนเฮเวน ได้ห้าครับ ฝันร้ายของเฮเวนอยู่ที่เกมเจอกริมสบี้เกมนั้นที่แฟนๆอยากจะลืมนี่แหละนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็มีเปลี่ยนลงมาเป็นสำรองบ้างแล้วก็มีแอสซิสต์หนึ่งลูกที่จ่ายให้กับ เอมเบอร์โมที่บรูโน่ข้ามหลอกไปนะครับแล้วสุดท้ายเอมโมก็ยิงเข้าไปเป็นประตูปิดกล่อง สี่สอง โดยรวมจริงๆ ผมว่าอาจจะด้วยซ้อมไม่ดีด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วก็โอกาสไม่ได้เยอะนะเพราะว่าชอก็มีประสบการณ์มากกว่าและดันเล่นได้ดีด้วย นะมันอาจจะดูโหดร้ายไปกับการให้ห้าสำหรับเฮเว่นแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า แม้โอกาสของเขาจะมีไม่เยอะแต่ว่าเขาใช้โอกาสนั้นได้ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับก็คะแนนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ พี่ใหญ่คาเซมิโร่แปดเลยครับ จากมุมมองของเรลสตัน เขาบอกว่าคาเซ มีความสำคัญมากๆนะครับในซีซั่นนี้ แล้วก็แมนยูไนเต็ดเสียไปเพียงแค่ห้าประตูเมื่อคาเซมิโร่อยู่ในสนามนะครับแล้วก็เสียถึงสิบห้าประตูตอนที่ไม่มีพี่ใหญ่ มีประตูในเกมเจอกับเชลซีนะครับไบรตันแล้วก็ฟอเรสต์นะครับฉะนั้นนี่คือหนึ่งในนักเตะที่กลายเป็นว่าเล่นดีที่สุดคนหนึ่งใน ช่วงซีซั่นนี้นะครับแล้วก็ไม่มีใครขัดกับการจับคู่กับบรูโน่ เฟอร์นันด์ส มาที่บรูโน่ครับ ได้หกนะครับ เกมเจอกับสเปอร์ เขาเปิดเตะมุมให้กับมาไตสลิกนะครับโมงประตูตีเสมอได้ทำได้สองประตูกับอีกสามแอสซิสต์แต่ก็มีพลาดจุดโทษในเกมเจอกับฟูแล่ม แล้วก็เบรนท์ฟอร์ด นะครับจริงๆก็น่าเสียดายคือไม่มีใครอยากพลาดจุดโทษนะแต่ว่ามันก็น่าเสียดายตรงที่ถ้าบรูโน่ยิงจุดโทษเหล่านั้นเข้าบางทีมันอาจจะทำให้แมนยูไนเต็ดมี คะแนนเพิ่มก็ได้นะครับ มันคงจะไม่ได้ดีถึงแปดกับเก้านะแต่ก็ตามที่เขายัง เล่นในบทบาทกลางตัวต่ำนะครับคือคือไม่ได้บอกว่าเล่นไม่ได้คือเขาเล่นได้ นะครับแต่ว่าก็เป็นบทบาทที่ประคองตัวไปนะครับในช่วงที่ ทีมกำลัง ถ่ายเลือดไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าบรูโน่ซีซั่นหน้าจะเป็นยังไง แต่ว่าอโมริมก็ให้สัมภาษณ์ว่าที่แน่ๆคือจะเป็นบรูโน่แปดบอร์ดเล่นทุกเกมไม่ถูกถอดออกก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้ว นะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ดีแบบโอ้โหแบกทีมเหมือนยุคโอเลกุน่าโซชานะครับเขาให้หกคะแนน เมสันเมาส์นะครับกลายเป็นว่าทำประตูได้ในเกมเจอกับซันเดอร์แลนด์แล้วก็วิ่งเยอะเลยนะครับใน เกมเจอกับลิเวอร์พูลคืออาจจะยิงประตูได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็มีเรื่องของความทุ่มเทเรื่องของการวิ่งเป็นพลังงานนี่แหละที่ทำให้ เมสันเมาส์ได้เจ็ดคะแนนจากมุมของเรลสตัน เอาละเราเจอกับคนคนนั้นแล้วนะครับเราเจอกับคนที่ได้สามคะแนนแล้ว คนนั้นคือมาเนลอูกาเต้ เรลสันไปเจาะถึงจังหวะที่หลายท่านสังเกตนี่แหละครับคือจังหวะที่อยู่ดีๆเขาก็ปล่อยให้วิลสันโอโดแบร์ของสเปอร์กระชากไป แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในวันเสาร์ที่แล้ว นะครับแถมยังฟอร์มตกนะครับ เจอกับกริมสบี้ก็เล่นได้อย่างย่ำแย่นะครับแล้วก็เมื่อถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองก็ไม่ได้เล่นดีเลยนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ ฟอร์มน่าผิดหวังที่สุดของแมนยูไนเต็ดในซีซั่นนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่ง ให้กับทีมได้ในตอนนี้ทำให้เบียกาเซต้องแบกอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเบียกาเซไม่อยู่อูกาเต้แทนไม่ได้เลย นะครับเป็นนักเตะที่ตอนนี้แฟนๆบ่นกันเยอะที่สุดสำหรับมานูเอลอูกาเต้ที่ได้สามคะแนนจากเรลสันไปด้วย คอบบี้เมนูเนี่ยฝั่งของเรลสันบอกว่าด้วยความที่โอกาสลงสนามน้อย นะครับก็เลยไม่รู้จะให้คะแนนยังไงแล้วเจอกับสเปอร์ก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อย นะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรครับ เรลเซนไม่ได้พูดถึงเมนูเยอะเพราะโอกาสลงสนามน้อยเขาให้ห้าคะแนนเท่านั้นเอง อามัด เรลเซนให้เจ็ดคะแนนครับ เขาบอกว่าความสัมพันธ์กับเรนเอมโบโมโอ้โหกลายเป็น เบ่งบานมากๆนะครับในซีซั่นนี้เพราะว่าเล่นฝั่งขวาด้วยกันแล้วก็ค่อนข้างจะเข้าขาทีเดียวนะครับแล้วก็อามัดเป็นคนที่แอสซิสต์ให้กับเอมโบโม ในการยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์ด้วยนะครับเจอกับลิเวอร์พูลก็จ่ายทะลุไปเอมโบโมหลุดไปยิงส่วนเจอสเปอร์ก็เปิดจากขวาให้กับเอมโบโมโมง นะครับที่เสาไกลส่วนอามัด ตัวเขาเองยิงประตูได้ในเกมเจอกับฟอเรสต์ด้วยทำให้ทีมได้หนึ่งคะแนนสำคัญเป็นนักเตะที่เล่นในวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็ไว้ใจได้ครับเจ็ดคะแนนสำหรับอามัดนะครับ ไบรอัน เอมเบโมกลายเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่โอ้โหตอนนี้ถ้าจะหานักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่นถ้าซีซั่นจบแค่นี้ต้องเป็นเขาแน่ๆ นะครับโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงก่อนจะถึงเบรกทีมชาติแล้วก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกด้วย นะครับ หกประตูจากสิบสองเกมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็กลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของแมนยูไนเต็ดจนถึงตอนนี้แปดคะแนน มาทุสคุนย่าหกคะแนนนะครับจากมุมของเรลสตัน นะยิงประตูได้แล้วในเกมเจอกับไบรตันนะครับแต่ตัวเขาคงอยากจะมีประตูมากกว่านี้อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะ คือแฟนๆคงอยากจะคาดหวังถึงประตูหรือว่าแอสซิสต์มากกว่านี้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยการพาบอลขึ้นหน้าการลำเลียงบอลการ ทำให้ทีมได้ครองบอลต่อเนื่องก็คงจะมีประโยชน์อยู่บ้างแต่ว่าแน่นอนถ้าดีกว่านี้ได้ก็ดีนะครับฝั่งของเรลสันให้หกคะแนน เบนยามินเชสโก ห้าคะแนนครับ เชสโกออกสตาร์ทบนมานั่งสำรองนะใน สามเกมแรกของพรีเมียร์ลีกแล้วก็มาเดบิวต์นะครับหรือว่าประเดิมสนามในเกมเจอกับซิตี้ นะครับแล้วก็ได้ ประตูแรกในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็มาต่อเนื่องในเกมเจอกับซันเดอร์แลนด์แล้วก็ยิงประตูไม่ได้อีกเลยล่าสุดมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่รู้จะกลับมาได้เมื่อไหร่ นะครับแม้ว่าแฟนๆคงจะยังให้เวลาแล้วก็คงอยากให้เชสโก้ปรับตัวนะครับแต่แฟนๆก็ตั้งคำถามถึงเรื่องของความมั่นใจนะครับมีโอกาสแล้วต้องทำเลยคุณจะมาเงื้องาราคาแพงไม่ได้นี่คือสิ่งที่พวกเราแฟนบอลอยากจะส่งไปถึงเชสโก้อย่างไรก็ตามก็นั่นแหละครับปัญหาสำคัญของเชสโก้ตอนนี้คือเรื่องของอาการบาดเจ็บเราจนถึงตอนนี้ ถ้าบางท่านถามว่าเชสโก้เจ็บนานเท่าไหร่จะกลับมาเมื่อไหร่อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบได้เพราะว่าสโมสรก็ยังไม่ได้ประกาศ นะครับส่วนจันดูจอชูซัสซี่กลายเป็นนักเตะที่ลงสนามน้อยที่สุดครับ แล้วก็ยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยฉะนั้นเรลสันก็บอกว่าเขาไม่รู้จะให้คะแนนยังไงก็เลยให้ห้าคะแนน ท้ายที่สุดเจอแล้วนะครับสำหรับคนที่ได้สามคะแนนก็คือ มานูเอล อูกาเต้นั่นเอง นะน่าเป็นห่วงจริงๆแล้วก็ในสถานการณ์ที่แดนกลางแมนยูไนเต็ดตอนนี้ squad ไม่ได้ใหญ่เลยนี่คือดีแล้วที่ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้ไปบอลยุโรปเพราะว่าถ้าไปบอลยุโรป คุณเหลือกลางต่ำเล่นได้แค่นี้โอ้โหไม่ไหวแน่ๆ นะทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วครับว่าจะมีใครนะขยับคะแนนขึ้นหรือลง นะครับหลังจากผ่านช่วงเบรกทีมชาติไปนะครับคลิปนี้ก็ฟังกัน เพลินๆ นะครับแต่ว่าคือนักฟุตบอลหลายๆคนของแมนยูไนเต็ดอาจจะได้คะแนน หกบ้างห้าบ้างเจ็ดบ้างแปดบ้างนะแต่ผมให้สิ่งนี้เต็มสิบครับ ฝากอาราบัสครับ ถ้า เป็นสิ่งที่ทำให้เราสดชื่น นะครับแล้วก็ใช้คำว่าโอ้โหเชียร์บอลกันได้แบบมันๆเข้มๆเต็มสิบเลยครับ Arabus Speed แบบซองนะครับมีสองรสชาติคือ Original หอมนุ่มกลมกล่อมแล้วก็เอสเปรสโซ่หอมเข้มเต็มรสกาแฟแพ็คสามสิบซองคุ้มค่าราคาโดนใจแพ็คละเก้าสิบเก้าบาทนะครับหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ Lotus Big C CJ mall Jiffy แล้วก็ร้านค้าทั่วไปทั่วประเทศยังไงฝากไว้กับ Arabus Speed หอมเข้มเต็มรสกาแฟนะครับ โอเค ไปแล้วครับทุกคนครับก็ ถือว่าคลิปนี้คุยกันก่อนนอนแล้วกันนะครับคุณคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยเห็นต่างกับคะแนนที่เรลสันให้มาคุณเห็นต่างกับคนไหนมากที่สุดอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนคะแนนคนไหน ก็ลองส่งเข้ามาได้นะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด ขอกำลังใจนิดเดียวให้กับช่องครับกดไลค์คลิปนี้สักคนละหนึ่งครั้งขอแค่นิดเดียว จะเป็นพระคุณอย่างสูง นะครับไม่ต้องโดเนทก็ได้ครับขอแค่แบบกดไลค์ให้เราหรือว่าถ้าชื่นชอบก็ฝากแชร์กันออกไปแค่นี้เอง นะครับลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไป วันอาทิตย์เดี๋ยวผมดูอีกทีว่าผมจะ มีคลิปหรือเปล่านะครับแต่ถ้าพอจะมีข่าวลงได้ก็เดี๋ยวจะทำ คลิปลงนะครับแต่คาดว่า คืออันนี้ไม่ใช่คาดแหละต้องต้องคุยกับแฟนช่องไว้ก่อนเลยว่าช่วง ช่วงเช้าวันอังคาร ช่วงเช้าวันอังคารที่สิบ แปดผมไม่น่าจะทำคลิปได้ นะครับเพราะว่าคือวันนั้นตีสองสี่สิบห้าผมไปบรรยายเกม ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับเยอรมนีเจอกับสโลวาเกียแล้วก็เป็น นัดตัดสินของทีมชาติเยอรมันด้วยนะครับเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มว่าเยอรมันจะได้ไปฟุตบอลโลก โดยอัตโนมัติหรือเปล่าถ้าชนะสโลวาเกียได้ก็จบแต่ถ้าชนะ คือจริงๆเสมอก็คงได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าแพ้ก็งานเข้าก็ไปเชียร์เยอรมัน นะครับร่วมกันได้สำหรับใครที่อยากจะ นอนดึกแล้วก็ตื่นมาด้วยด้วยกันฉะนั้นช่วงเช้าวัน อังคารก็จะไม่มีคลิปนะครับ แต่เดี๋ยววัน อาทิตย์วันจันทร์เดี๋ยวเราจะดูกันว่าพอจะทำคลิปลงได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาว่ากันวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ